สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ 19-25 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ช่วงนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะสำหรับชาวตุลนะคะ ในทุกๆเรื่องก็ต้องมีการคิดมีการวางแผน เพราะว่าอาจจะส่งผลกระทบกับชีวิตในระยะยาวได้ การงานช่วงนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการพิสูจน์ การพบเจออุปสรรคที่เข้ามาให้ชาวตุลได้จัดการแก้ไข ด้วยการใช้สติปัญญาใช้ความอดทน ก็จะสามารถฟันฝ่านะคะ อุปสรรคที่เข้ามาพิสูจน์ช่วงนี้ บางรายเกี่ยวข้องกับระยะทางนะคะ ข่าวสารเรื่องของการเดินทางไกลทางใกล้ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงต่างๆ มีโอกาสเข้ามาให้ชาวตุลได้เลือกนะคะ ได้จัดสรรดู ส่วนด้านการเงิน เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองช่วงนี้อาจขาดมือบ้างนะคะ มีเรื่องให้ใช้จ่าย มีการหมุนเงินไม่ทันหรือว่าเก็บเงินไม่อยู่เกิดขึ้นได้ ไม่เหมาะกับการให้ใครหยิบยืมนะคะ อาจจะต้องมีการปฏิเสธนะคะ ด้วยมิตรไมตรี ส่วนเรื่องของสุขภาพ อย่าใช้ชีวิตประมาทนะคะ ความใจร้อน ความวู่วามต่างๆ อาจจะทำให้เจ็บป่วยได้ส่วนคนโสด ช่วงนี้นะคะ ก็ยังไม่เด่นในเรื่องของการพบรัก อาจจะมีเรื่องของภาระหน้าที่นะคะ ที่รับผิดชอบอยู่ คนมีคู่ เกี่ยวกับการห่างเหินจากคนรัก เพราะระยะทางหรือการทำงาน บางคู่อาจจะมีเรื่องแง่งอน เรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะต้องห่างกันสักพัก เพื่อให้ตกผลึกนะคะ แล้วก็กลับมาคุยกันใหม่ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ต้องประคับประคองสำหรับชาวตุลค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ